สรรพากรเรียก แล้วก็ให้ไปเอา statement เราก็บอกกับ สรรพากรว่ามี สองบัญชี ก็เลยต้องไปเอาทั้งสองบัญชี อันนี้ไปเอากรุงไทยมาก่อน ค่าธรรมเนียมห้าร้อยบาท เหลือกรุงเทพอีกที่หนึ่ง ก็อีกห้าร้อยบาท หมดไปแล้วนะหนึ่งพันบาท แล้วจดหมายมา ให้ไปยื่นภาษี ก็เลยเวลาไปแล้ว อาจจะต้องเสียค่าปรับอีกสองร้อย เราจะต้องเสียค่าภาษีย้อนหลังอีกเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ เราก็เปิดร้านซ่อมผ้า ทำเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ามันจะมีเงินโอนเข้า บางทีเราก็ไปฝากเองบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ มีของแม่บ้าง แล้วก็ บางทีส่งรถไม่พอพี่ๆน้องๆก็รวมๆกันมาช่วยบ้าง แต่หลักๆคือเราเดินบัญชีเอง มีเล็กมีน้อยก็ไปฝากทีละร้อยสองร้อย รวมๆแล้วก็ใช้หนี้ เสียค่าโทรศัพท์เสีย ค่าอินเทอร์เน็ต ผ่อนรถ ก็เลย ได้เป็นอย่างที่เห็น ปึกเบิ่มเลย สองปี จริงๆเขานัดวันนี้นั่นแหละ แต่เราไม่รู้ว่าพอไปเอา ไปเอา statement เนี่ย ถ้าสองปี ย้อนหลังสองปีต้องรอเวลา ห้าวันของกรุงเทพ ของกรุงไทยหนึ่งวัน อันนี้ไปเอามาแล้ว เลยนัด ที่สรรพากรท่าม่วงว่า วันที่ยี่สิบสามถึงจะเข้าไปยื่น อันนี้เป็นการยื่นครั้งแรก เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปหาหมอที่ศิริราชอีก สู้ๆกันต่อไป ภาษีคนไทย